มาเก็บบลูเบอร์รี่กับยายแอ็ดเด้อ บลูเบอร์รี่ นี่จ้ะเพื่อนๆบลูเบอร์รี่ ยายสิเอาไปเฮ็ดแยมจ้ะเนี่ยได้หลายเติบอยู่ ยายเอาไปเฮ็ดกวน เฮ็ดเป็นแยมแหมเพื่อนๆเป็นยังไงสิแอดสิเก็บถึงวะ เก็บบ่ถึงเลยเนี่ย เก็บมา เอามาใส่ ว้าย น้ำน้ำน้ำ โอ้ย ส้ม เก็บไป อันนี้มื้อนี้เอาไปเฮ็ดแยมเด้อเพื่อนๆ เฮ็ดกวน เอาไปกวนเฮ็ดแยม เนี่ย เฮ็ดแยม ดกดกจ้ะเพื่อนๆ แกได้หลายเติบแล้วจ้ะ คือสิไปเฮ็ดได้กระปุกหนึ่งนี่แหละจ้ะ ก็คือ เดี๋ยวกัน แต่มันเละก็บ่เป็นหยังจ้ะ หลายๆเพื่อนๆ เอาไปเฮ็ดกระปุกน้อยๆ มองนี่ลูกน้อยๆจ้ะ เก็บไปเฮ็ดแยมเด้อเพื่อนๆ เก็บไปเฮ็ดแยมจ้ะ ได้พอสมควรแล้วจ้ะเพื่อนๆ ได้พอสมควรละ แอปเปิลสิมีทุกหม่องเลยจ้ะเพื่อนๆเบิ่งนี่ หม่องนี้ก็ดกคือกัน นี่จ้ายายเก็บอันนี้มาเด้อนี่ แบล็คเบอร์รี่มานี่ ยายสิมาเฮ็ดแยมเด้อจ้ะ อันนี้ยายเก็บมาเด้อจ้ะ เห็นบ่ เนี่ยแบล็คเบอร์รี่จ้ะ เก็บมาได้ถ้วยหนึ่งจ้ะล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะเนี่ย อันนี้ล้างเรียบร้อยเด้อเพื่อนๆยายสิมาเด้อยายบ่ได้ ตั้งขาตั้งกล้องยายถือโทรศัพท์นะเดี๋ยวค่อยเบิ่งอีกเที่ยนึง ก็ใส่หม้อแล้วยายก็กวนไปเรื่อยๆจ้ะ ที่ยายถือไอ้นี่นะเพื่อนๆ ยายเก็บมาแค่นี่นะ คือมัน ยังไงอะเพื่อนๆเก็บมาแค่ทำได้กิน คือเราซื้อกินก็ได้จ้ะแต่ว่า มันก็อยากเฮ็ดเนาะแต่เพื่อนๆมันเห็นมันหลายก็เลยเอามาเฮ็ดจ้ะ เอามากินกับเกลือกับน้ำพริกก็แซ่บจ้ะกินพริกเกลือแม่เพราะมันสิออกส้มๆเปรี้ยวๆหวานๆเถอะนะแต่แม่น วัยรุ่นน่ะเขาสิชอบจ้ะ เนาะ วัยรุ่นก็เขาสิชอบจ้ะ วันนี้ยายสิมาเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะ วันนี้ยายไปเก็บจ้ะแล้วก็ยายก็มาเฮ็ดให้ จ้ะเพื่อนๆเอามากวนให้ล่ะ ยายอาจจะรวบรัดตัดตอนเด้อ เพราะว่า สิให้เบิ่งหมดเลยกะ เว้ย เห็นบ่ยายถือมือเดียวนะจ๊ะ เวลาเพื่อนๆก็กวนไปเรื่อยๆจนว่ามัน จนมันเหนียวอ่ะจ้ะแล้วก็ใส่ให้มันเย็น แล้วก็ใส่ขวดเอาไว้ทาขนมปังกินจ้ะ แบล็คเบอร์รี่จ้ะ มาเฮ็ดแยม เอามาเฮ็ดแยมทาขนมปังกินจ้ะ ยายเฮ็ดบ่หลายจ้ะกระปุกน้อยๆยายสิใส่กระปุกซำนี้ ยายสิใส่กระปุกน้อยๆ ค่อยมาเบิ่งตอนมันแล้วเด้อเพื่อนๆยายถือโทรศัพท์แหมเพราะว่ายายถ่ายมาแต่ ข้างนอกมาแล้วก็เลยมันถือโทรศัพท์อีกแหมเพื่อนๆ ค่อยเบิ่งยายเฮ็ดแล้วเด้อ อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อเพราะว่าทุกคนก็เฮ็ดเป็นเนาะ ใกล้สิได้ที่แล้วจ้ะเพื่อนๆใกล้สิได้ที่แล้วเด้อ กระดงกระเด็นไปหมดแล้วจ้ะ ยายกวน แยมจ้ะ แยมแบล็คเบอร์รี่ยายเก็บมา แล้วเด้อเพื่อนๆแยมแบล็คเบอร์รี่ของยายแอดได้กระปุกหนึ่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปเฮ็ดมาเฮ็ดอีกจ้ะ พ่อใหญ่เพิ่นชอบกินจ้ะ ทากับขนมปังจ้ะ ทากับขนมปัง เนี่ยได้ละ ไปยายไปเก็บนั่นแล้วแล้วยายไม่เฮ็ดตอนมืดจ้ะ ก็เลยอันได้มืดๆในจักหน่อยเนาะเพื่อนๆเนาะ อย่าว่ายายแอดเด้อ แล้วล่ะเพื่อนๆได้บ่เต็มกระปุกดีซ้ำ นี่จ้ะ แยมของยายแอด กระปุกหนึ่งจ้ะ เพราะว่า กินกับขนมปังจ้ะกินกับขนมปังตอนเช้าๆเนาะเดี๋ยวยายจะ เอาขนมปังซื้อมาเอาไปให้ห่านหมดแล้วจ้ะ <laughs> พรุ่งนี้ต้องซื้อใหม่ เนี่ยจ้ะ แยมของยายแอดเด้อ จ้ะเพื่อนๆแยมแบล็คเบอร์รี่จ้ะ แยมแบล็คเบอร์รี่ของยายแอดเด้อจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ แบล็คเบอร์รี่จ้ะ นี่แหละจ้ะเพื่อนๆที่เก็บมามื้อนี้ได้กระปุกหนึ่งพอดีจ้ะเพราะว่า ก็เฮ็ด สักกระปุกหนึ่ง ก็ใหญ่ๆกว่านี้จักหน่อยเนาะ เอาไว้ถ้ากินจ้ะ เอาเก็บมาแช่ตู้เย็นเอาไว้แล้วก็ยามนั้นเราก็เอามาเฮ็ดก็ได้จ้ะเพื่อนๆเนี่ย เอากินกับขนมปังแซ่บๆจ้ะเนี่ย แยม เนี่ย เป็นตาแซ่บบ่ ยายอาจจะยายตักสิไอ้ไหนให้อันนี้ให้เบิ่งเด้อ นี่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็เอาทากับขนมปังเนี่ยจ้ะ นี่จ้ะ คือยายเฮ็ดบ่ค่อยหวานนะจ้ะ บ่ให้พ่อใหญ่กินหวานแฮง เนี่ย แยมสตรอเบอรี่ของยายแอดไอ้แยมแบล็คเบอรี่จ้ะนี่แบล็คเบอรี่ ที่ยายแอดเก็บมามื้อนี้เนาะได้เท่านี้จ้ะเพื่อนๆเนี่ย พอเฮากวนไปมันก็สิยุบเนาะมันต้องเก็บหลายกว่านี้จ้ะ แต่ยายแอดก็มัวแต่ไปย่างเล่นน้ำจ้ะแล้วก็เอามา มันก็เอามาเฮ็ดอีกกระปุกหนึ่งเท่านี้ไม่ให้มันเต็มเนาะเพื่อนๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ยายแอดก็มาเฮ็ดแฮมเฮ็ดก็บ่มีหยังก็กวนน่ะกวนใส่น้ำตาลจ้ะแล้วแต่เฮาสิเอาหวานน้อยหวานน้อยเนาะให้มันเหนียวๆเฮาก็เซากวนแล้วก็ปล่อยให้มันเย็นเฮาก็เอามาใส่กระปุกเนี่ยจ้ะ เนี่ย ใส่กระปุกแล้วก็ เอามาทากับขนมปังกินเนาะ นี่แหละ เดี๋ยวมื้ออื่นยายแอ็ดสิมาเก็บมาเฮ็ดอีก เนาะ เพราะว่าทุกคนก็เฮ็ดเป็นเนาะจ้ะเพื่อนๆเนี่ย คือเฮาเฮ็ดกินเป็นก็ต้องเฮ็ดเป็นเนาะเพื่อนๆ เนี่ยอัน ตอนยายแอ็ดกวนก็เนี่ยล่ะก็แอดก็ยายแอ็ดก็มาใส่กับกระปุกเนี่ยได้เท่านี้จ้ะ เก็บมาจากถ้วยหนึ่งนี่แหละที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเดี๋ยวมื้ออื่นยายแอ็ดเฮ็ดให้เห็นอีก บ๊ายบายจ้า